สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูบนแบบ ใช้แต้มจับเนาะ ใช้แต้มจับ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย อี พี สามเลยเนาะ บน จับคู่ด้วยแต้ม ประจำวันที่หนึ่ง หก หกแปด วันที่สิบหก หนึ่งหก เขียน เขียนคนเดียว จับคู่ด้วยแต้ม เราจะใช้แต้มจับเอาเนาะ จับคู่ด้วยแต้ม หาอีกข้างหนึ่ง เราจะ ใช้ ใช้เลขที่ออกก็คือสอง หนึ่งสาม สามแปดแปด ล่างศูนย์หก เราจะใช้ แต้มนะคะ บวกเก้าคงที่ ร้อย ตัวนี้ก็บวกเก้าคงที่ ก็คือ แปดบวกศูนย์บวกเก้า สามบวกแปดบวกเก้า ตัวนี้เจ็ด แปด เก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ บวกไปหนึ่งแต้มคือหนึ่ง เราจะมาจับกันเลย ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดในแต้มเจ็ด ศูนย์แปดแต้มแปด ศูนย์เก้าก็แต้มเก้า หนึ่งเจ็ด แต้มแปด หนึ่งหกไหมเอาหนึ่งหก หนึ่งหกแต้มเจ็ด หนึ่งหกแต้มเจ็ด หนึ่งเจ็ดแต้มแปด หนึ่งแปดแต้มเก้า เลขเข้าไปที่ ศูนย์เก้าแต้มเก้า ศูนย์เก้าเข้าแต้มเก้า ต่อมาเลขที่ออกก็คือสอง ห้าหนึ่ง สาม ศูนย์เก้า ล่างมาที่แปดเจ็ด เราจะใช้ หน่วยบนบวกสิบล่างบวกเก้าคงที่นี่คือแต้ม ร้อยบวกหน่วยบวกเก้าคงที่ หาตัวที่มันจะชน ก็คือเก้าบวกแปดบวกเก้า สามบวกเก้าบวกเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นหก ได้หก เจ็ด แปด นี่คือแต้ม เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกสามเป็น สิบสอง หนึ่ง ลงมาหนึ่งแต้มคือสอง จับคู่ก็จับ คู่แต้มหก หนึ่ง ห้า ได้แต้มหก หนึ่งห้าแต้มหก หนึ่งหกแต้มเจ็ด หนึ่งเจ็ดแต้มแปด สองสี่ สี่ห้าหก สองสี่ได้แต้มหก สองห้าได้แต้มเจ็ด สองหกได้แต้มแปด เราได้แต้มแล้วนี้ถ้าจะเอาหลักร้อยเราเอาง่ายๆดิ หลักร้อยเราจะใช้ตัวนี้ บวกเจ็ดคงที่นะคะ สองสองบวกหนึ่งบวกเจ็ดคงที่หลักร้อย แต่เลขเรามันชน มันชนที่ เลขสอง อันนี้ถ้าเราไม่เอาเราก็ตัดออกไป เพราะมันมาสองห้า หลักร้อยเราสองสี่บวกห้าบวกเจ็ด อันนี้หลักร้อยก็คือสอง หลักร้อยสี่ บวกหนึ่งบวกเจ็ด เจ็ดและแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสาม สองสาม เราจะเอาหลักร้อยจับจับใส่ก็คือ สองศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า เก้าศูนย์เก้า มาตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เจ็ดบวกเก้าได้หก หกเจ็ดสาม จับคู่ก็คือหก สองห้า เจ็ดสองห้า สามสองห้า กลับตัวด้วยนะคะ ถ้าไม่กลับมันจะเป็นลักษณะนี้ เพราะว่า คนไทยตูด <laughs> ต่อมา สุดท้ายท้ายสุดที่เราจะใช้ก็คือห้า เก้า สามห้าสอง ล่างไปที่สองศูนย์ บวกเก้าคงที่ สามบวกสองบวกเก้าคงที่เหมือนกัน ก็คือสอง บวกสอง บวกเก้า สามบวกสอง บวกเก้าเหมือนเดิม เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สามสี่ห้านี่คือแต้ม ห้าบวกเก้าได้ สิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า สี่สาม สี่ บวกเก้าเป็นสิบสาม เอาเอ็ดเท่ากับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เอฟ ซี ชอบตัวไหน แต่มันชนที่ เลขห้าเยอะ จัดไป สองหาง จัดไปสองหางห้าแปด ไม่แน่เนาะ เพราะว่าห้าแปดนี่ มันจะมาคู่ขี้ คู่ขี้ก็คือห้าแปด แปดห้า ห้าเก้า กันไว้ หลักร้อยก็คือห้า หลักร้อยก็คือห้าสองครั้งคือศูนย์ บวกห้า บวกเจ็ดคงที่ อันนี้หลักร้อย <laughs> ร้อยก็เขียนบ่ถูก ห้า เจ็ด บวกห้าเป็นสิบสอง บวกไปหนึ่งแต้มเป็นสาม บวกหกเป็น สาม สี่ บวกหกเป็นเก้า นี่คือหลักร้อย หลักร้อยเราจะจับใส่ตัวที่เราเรามักเนาะ สอง ห้า แปด กลับตัวด้วยก็คือ กลับด้วย บางทีเราซื้อเลขเรากลับอยู่แล้วเนาะ สองห้าแปด สามห้าแปด เก้าห้าแปด เดี๋ยวแต้ม แต้มสามตัวก็ตัด แต้มสามตัว แอดก็ลง ลง ลงไปตามคลิปอยู่แล้วเนาะ สองห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ หลัก หลักนี้จับใส่เอง เพราะว่าเลขมันจะมาคู่คี่เนาะ เพราะว่า อันนี้เป็นคู่ สิบเป็นคู่ สิบเป็นคู่ หน่วยเป็นคี่ อย่างนี้แหละ จับใส่ให้หมดเลยเนาะ สองห้าเก้า ตัดเอาแต้มตัดเอา สามห้าเก้า เก้าห้าเก้า โอ้ย ถ้า ถ้าจะเอาแต้มตัดมัน มัน มันหมดเวลาแล้ว ห้าหกเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้า แต้มห้า อันนี้ก็ผ่าน จัดไป ใครชอบ หลักร้อยใส่ตัวไหนก็เอาไป โอ้ย ดำ ชอบสอง เอาสอง ชอบสาม เอาสาม แต่ตัวเดียวคือตัวนี้ที่ชอบ แต่เลขมันมาคู่คี่ แต่ชอบห้าเก้า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไว้ลุ้น จับด้วยแต้ม เดี๋ยวหาแต้ม เดี๋ยวเอาแต้มตัดสามตัวให้ ลงคลิปสุดท้าย คำเตือน แนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า